สวัสดีค่ะ อรัญญาค่ะ เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ของ วีไซ นะคะ ตัวที่ใช้ที่อยากจะคุยถึงวันนี้ที่อยากจะแบ่งปันประสบการณ์คือ Probita หวังว่าทุกๆท่านจะต้องรู้จัก Probita แล้วพระเอกของเราในวันนี้นะคะ Probita เนี่ยเป็น hydrolyzed Protein Collagen ที่มาในรูปแบบของการรับประทานเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ รู้จัก Probita ได้อย่างไร เพื่อนแนะนำ เพื่อนแนะนำบอกว่าเนี่ยเป็น ประมาณว่าอาหารเสริมนะพี่อ้อมอะไรเงี้ย ลองรับประทานดู ก็ด้วยความเกรงใจยอมรับเลยค่ะตอนแรกอ่ะ ก็เกรงใจก็เออ แต่เพื่อนแนะนำสิ่งดีๆแน่นอน ก็รับประทานไป คราวนี้อยู่มาช่วงที่รับประทานมาหลายเดือนแล้วนะคะ ประมาณเกินปีแล้วค่ะ จะต้องบอกว่า ช่วงแรกๆก็รู้สึกเหมือนกันว่าอยากจะเห็นว่ามันจะมีผลอะไรนะ แล้วก็เป็นคนที่ออกกำลังกายเต้นแอโรบิกใช่ไหมคะ ก็จะมีอาการปวดเข่าบ้าง แล้วก็ยังปวดอยู่ รับประทานไปสองถุงและสามถุงและ พอถุงที่สี่ อาการปวดเข่าหายไป อยู่ๆก็หายไปนะคะ แล้วก็ปวดข้อมือแทน <laughs> ปวดข้อมือ ปวดข้อมือ ปวดเข่า ปวดนู่นปวดนี่ ปวดเยอะ เพราะว่าอายุนะคะ เราก็ต้องแบบว่ายอมรับนะคะ ไปหาหมอ พบคุณหมอบ้าง ปรึกษาคุณหมอบ้าง หมอสามท่านเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยนะคะ อายุก็เยอะแล้ว เพราะฉะนั้นจำเป็นอยู่ดีที่เราอาจจะต้องมีการใช้ อาหารเสริมเข้ามาช่วย ไอ้สิ่งที่เรารับประทานไปทุกวันเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะไปเข้าสู่ร่างกายเราได้เต็มที่ ก็ยังนึกในใจว่าแหมคุณหมอพูดอย่างนี้ได้ยังไง แต่ว่าจุดนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้กลับมา จริงจังในการรับประทานโปรบิต้ามากขึ้น อันนี้ยอมรับนะคะ พอรับประทานโปรบิต้ามากขึ้นก็รู้สึกว่า อืม ตอบโจทย์นะ เพราะว่าหนึ่ง ง่ายต่อการพกพา ง่ายต่อการรับประทาน ข้อสอง อร่อยมาก เหมือนรับประทานขนม ทานได้ตลอดเวลา ทานเยอะได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญมีสามรสใช่ไหมคะ original คือรสส้ม แล้วก็ชอบมากต่อมาก็คือรสช็อกโกแลต ใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นที่พอเริ่มมี lingonberry เข้ามา lingonberry ตอนแรกไม่ชอบเลย แต่ว่ารับประทานไปรับประทานมาอร่อยมาก ตอนนี้ชอบมากค่ะ คราวนี้หลังจากที่รับประทานมาได้เรื่อยๆระยะหนึ่ง ก็ถึงแม้ว่าร่างกายเราจะยังมีอาการเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ แต่เข้าใจว่าร่างกายเราในแต่ละวันที่เราใช้งานไปเนี่ย แล้วแต่ละปีที่ผ่านไปมันไม่ง่ายเลย แต่ในขณะเดียวกันเราควรจะคืนโปรตีนให้ร่างกาย เราควรจะคืนคอลลาเจนให้ร่างกาย เพราะเราใช้เขาไปทุกวันใช้ไปเสมอ ก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า ทดแทนกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเนี่ยแหละ ในระหว่างที่รับประทานโปรตีนคอลลาเจน hydrolyzed คอลลาเจนของเราเนี่ย ก็ยังแสวงหาคือฟังอ่าน แต่ก็ไม่ได้ว่าตั้งใจว่าจะไปทานอย่างอื่น แต่หลังจากที่ไปลองอ่านลองค้นคว้าดูแล้ว ยังไม่เห็นอะไรที่ดีแบบนี้ หรือยังไม่เห็นผลิตภัณฑ์ไหนที่ตอบโจทย์แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อยอมรับว่าคือเราก็ต้องโปรในสิ่งที่เรารับประทานอยู่ อยากจะบอกว่ามันเป็นดี ดีเพราะอะไร ดีเพราะว่า นวัตกรรมใหม่ที่เขาใช้ในการผลิต แล้วก็มี Cloudberry ซึ่งเป็น Arctic Cloudberry ผสมเข้ามาในส่วนนี้ อยากจะให้ลองศึกษาดู แล้วก็อยากจะให้ลองมีประสบการณ์ตรง ลองรับประทานดูนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ technical term หรือการแบบว่ารายละเอียดเนี่ย ไม่อยากจะเข้าไปพูดตรงนี้ เพราะว่าอยากจะให้ไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญมากกว่า ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวบอกกันไปผิดๆ มันจะไม่ดีนะคะ แต่ยังไงก็ฝากไว้ว่า ณ ปัจจุบันเนี้ย อายุใกล้จะ หกสิบ ก็ยังสดชื่นแจ่มใสสุขภาพแข็งแรงได้ด้วยโปรบิต้าของเรา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ